ก่อนอื่นนะครับให้ทุกคนดาวน์โหลดลิ้งก์วิทยุนะครับที่อยู่ใต้คลิปมาก่อน แล้วก็เปิดด้วย Google Chrome นะครับ แต่ที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานั่นแหละ แล้วเลือก Google Chrome นะครับ ก็จะมาหน้านี้ สำหรับวิทยุตอนนี้นะครับ เปิดได้แค่มือถือบางรุ่นเนาะ บางรุ่นก็ยังเปิดไม่ได้นะครับ คือมันไม่มีเสียง เราก๊อปชื่อก่อน กดค้างที่ชื่อนะครับ แล้วกดคัดลอก จากนั้นเข้าไปในเกมนะครับ เราแตะที่ขีดสองขีดนะครับ มาคำว่า setting แล้วมาขวาสุดนะครับ media มาที่ radio ใส่ชื่อสถานีตรงนี้นะครับ ที่เราก๊อปมาเนาะ จากนั้นเราไปก๊อปลิงก์มานะครับ ลิงก์ของสถานีวิทยุ เมื่อกี้เราใส่ชื่อสถานีเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็มาก๊อปลิงก์วิทยุนะครับ เอาไปใส่ช่องข้างล่างต่อ แล้วก็กด add นะครับ สีแดงๆ กดปิด แล้วแตะที่จุดสามจุดนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ นี่ สามารถกดฟังได้เลยเนาะ มือถือใครนะครับที่ไม่มีเสียงนะครับ ไม่มีเสียงวิทยุดัง เดี๋ยวรอเขาอัปเดตเวอร์ชันต่อๆไปเนาะ